น้ำตกตาดฟานครับเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในสปป.ลาวครับเขาสามารถพาให้ท่าน รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์ครับ ทีมงานก็คัดสรรเพื่อนๆร่วมทีมเพื่อไปทำภารกิจบางอย่างก็คือจิบกาแฟกลางเวหา
พี่มันสั่นจริงๆ โอ้โห พี่ครับ
พร้อมแล้วพี่บอกจอนรีบมาเลยผมอยากกลับไปแล้ว
ทั้งกรรมการครับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้ครับเราได้รับคำแนะนำจากแฟนรายการจากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่ที่น้ำตกตาดฟานครับเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในสปป.ลาวครับสูงประมาณ257 เมตรก็ตึกราวๆ 85-86 ชั้นนะครับ คำจำกัดความก็คือเขาสามารถพาให้ท่าน รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์ครับ
โอ้สวยจัง
สวยมากครูสวยมาก
โอ้ จะอยากเล่นอ่ะ
สบายดี
สบายดี
ข้าพเจ้าชื่อว่าจอนนี่ชื่อเล่นชื่อจอนเนาะอายุ24ปีมาจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักมาจากสปป.ลาว
อ๋อ24ก็คือ24ใช่ไหมคะ
โดยแมน
โดยโอเค วันนี้มากับใครคะเนี่ย
มากับ อ้าย
มากับอ้าย
แมน
ก็คือพี่เนาะ
โดย
อ๋อโอเคโห เคยดูรายการ Super100 มาก่อนไหม
เคยเบิ่งอยู่อะ
เป็นไงบ้างพอได้มารู้ว่าได้มาแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น <laughs> สั่นตอนนี้สั่น
สะบัดสะบัดเลย
ปกติจอนทำอาชีพอะไรครับ
น้องเป็นไกด์นำเที่ยวพาลูกค้าโหนสลิงอยู่ตาดฟาน
โทษนะครับนี่เขาเรียกว่า zipline มาครับ
โดยทั้งบ้านน้องเจิ้นว่าขี่สลิงหรือว่า zipline นี่แหละ
อันเดียวกันนั่นเอง
โดย
และไอ้สลิงสลิงอะไรเนี่ยเรามั่นใจว่าปลอดภัยแค่ไหน
ปลอดภัย 99%
อุ้ย เอา100ไปเลยสิ
เหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาไว้ตอนยางลมซะ
ตอนอะไรนะ
ตอนเดินล้ม
อ๋อ
ถือว่าเดินล้มแล้วกัน
ไปทำอาชีพนี้ได้ไงคะ
ตอนแรกก็เฮ็ดสวนนำพ่อแม่นี่ล่ะแต่ว่า มาพ้อไอ้บุญ ผู้มานำกันนี่ล่ะเพิ่นให้แนะนำเขาไปเป็นไกด์อยู่หัน
อ๋อ
น้องบ่มีเวียกเฮ็ดก็เลยเข้าไปเฮ็ดอยู่ในหัน ก็ลองมาซ้อมเบิ่งประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่า ก็รู้สึกว่าโอเคครับอันนี้ก็เลย
ต้องซ้อมก่อนเหรอจอน
แม่นต้องซ้อมวิธีใส่อุปกรณ์วิธีซอยลูกค้าเวลาลูกค้าค้างอยู่ทางกลางสาย
มีค้างด้วยเหรอ
ครับ
มี เพราะว่ามันจะเป็นทองสร้างเวลาโหนไปถ้าน้ำหนักบ่ถึงหรือว่าเฮาเบรก
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนมันก็จะค้างอยู่กลาง
ถ้าอย่างไอโก้นี่ไม่มีค้าง
อ๋อ
บ่มีค้าง
แต่ถ้าสมมติว่าอย่างครูเงี้ย
งั้นถ้าเกิดครูไป มีโอกาสค้าง
บ่มีค้าง
บอกค้าง
น้ำหนัก30ลงมาถึงจะค้างได้
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอเค
พี่โก้อยากรู้ว่าจอนเข้าไปเป็นไกด์ได้ยังไงเรียนต้องเรียนจบถึงไหนอะไรเขามีรับ สมัครแบบ
ก็บ่ <laughs> จอนเรียนจบชั้นม.1 โดยื
อ ม
น้องก็ออกโรงเรียนญ้อนว่าพ่อแม่ทุกข์ยากอ้ายน้องหลายคนก็เสียสละให้น้องเรียนหาเงินส่งน้องเรียนซี้นะ
อืม
จอนมีพี่น้องกี่คนครับ
โอ้
มีอ้ายน้อง9คนน้องเป็นลูกกกเป็นลูกคนแรก
อ๋อ
อ๋อมีน้องอีกอ๋อ
โดยมีน้อง8คน
โอ้โห
คือจอน เสียสละให้น้องๆเรียน แล้วทำงานส่งเงินให้น้องเรียน
โด ย
นี่ก็คืองานหนึ่งที่ส่งให้น้องเรียนมาครับ
แม่น
แล้วรายได้นี่ได้เป็นยังไงคะต่อวันหรือต่อเดือนนะคะ
รายได้สิได้เป็นเดือน
เดือนละสักประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 3-4 พัน 5,000 นี่แหละสูงสุดก็ประมาณ
อืม
5,000
เก็บไว้ใช้เองเท่าไหร่เอาไปให้น้องเท่าไหร่
เก็บไว้ใช้เองส่วนหลายบ่ค่อยได้ใช้
อ๋อพี่ชายที่แสนดีจริงๆ
โอ้ดูเลย
ปกติน้องจะอยู่แต่เฮือนกับเข้าป่าหากินบ่ค่อยได้ไปหลินไปเที่ยวเฮือนน้องก็ใช้หากินแบบเพียงพอ
อ๋อ
แบบบ่ค่อยได้ใช้เงินหลายปานใดเพราะว่าเคยชินกับความทุกข์มาแล้วหั้นนะ
อืม
ก็เลิกเวียกยามแลงประมาณ5
อืม
โมงแลงน้องก็ไปหากิน ลงห้วยหว่านแหซิดเบ็ด บางมื้อยามกลางคืนมาก็ไปไต่ไปเยื้องกระหอกบินหรือว่าบางบ้านน้องเอิ้นบาง
อ๋อบังนี่คือกระรอกบินเหรอครับ
บาง ใช่ใช่
แม่น
แล้วเราเอามาทำเมนูอะไรอะครับ
เอามาต้มเอามาก้อย
ต้มด้วยก้อยด้วย
แม่น
แล้วช่วงชีวิตที่ว่ายากที่สุดลำบากที่สุดนี่คือช่วงไหนคะ
ช่วงนั้นน้องยังน้อยหน่อยนึงพ่อกับแม่ก็ถามว่า พ่อบ่มีเงินส่งลูกเรียนอะได น้องก็พยายาม ตอนแรกก็เครียดพ่อได้ เครียดว่าพ่อนี่บ่ส่งเรียนทั้งๆที่เฮาเรียนได้
อืม
ที่จริงน้องเป็นคนเรียนได้เดะ
อืม
ตั้งแต่เรียนป.1 ฮอดป.5 น้องจื่อได้ว่าน้องได้ที่1ตลอด
โอ
ได้ออก้มาส่ำนึงแล้วก็เริ่มเข้าใจเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงเฮาซ้ำสิใหญ่อ้ายน้องแต่ละคน 7-8 คนต้องไปหารับจ้างมาเลี้ยง
อืม
บัดนี้น้องก็ตัดสินใจออกโรงเรียนซอยเพิ่นเป็นกรรมกรตอนแรก เป็นกรรมกร สมปูนเสียหญ้าสวน
อ่า
ก็เลี้ยงน้องซอยเพิ่น
เคยรู้สึกแบบ เหนื่อยท้อไหมเพราะว่าเงินหามาเราก็ ไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ย
โดยอันนี้ประจำเลย เวลาเราได้เงินมาสมมุติว่าได้มาอยู่100,000กีบให้แม่แน่ให้น้องแน่บัดนี้เหลืออยู่20,000กีบเราก็อยากใช้เองแน่บางที่เผื่อมีของจำเป็นใช้ <laughs> บัดมันบ่มีก็ต้องน้องไปโรงเรียนอ้ายขอเงินแน่จังซั่นจังซี้ก็ต้องได้ให้น้องอีก ก็รู้สึกแบบน้อยใจเอ้ยหามาเป็นหยังจึงบ่ได้ใช้
แล้วทำไงอะเวลาน้อยใจทำไงให้เราแบบ ไปต่อได้คิดยังไงตอนนั้น
ให้ นอนไห้เลยแม่ก็เข้ามาปลอบใจ
ร้องไห้น้องร้องไห้
อ๋อนอนร้องไห้อ๋อ
แม่ก็เข้ามาปลอบแล้วก็บอกครอบครัวเฮาทุกข์ใดจะต้องเข้าใจน้องคันอยากให้น้องเรียนหรือว่าลูกสิให้น้องออกโรงเรียนมาหาเงินซอยกันบ่อันนี้น้องก็บ่อยากให้เพิ่นออกหั้นนะ เพราะว่าชีวิตน้องก็ทุกข์มาหลายลำบากมาหลายกับพ่อกับแม่ก็อยากให้น้องมีอนาคตบ่อยากให้น้องทุกข์คือ ตัวเฮาหั้นนะ
โอ้เป็นพี่ชายที่น่ารักจังเลย
เนาะ น่ารักมาก
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้คือทุนการศึกษาให้น้องอยากให้น้องได้เรียน บ่จบหลายก็อยากให้น้องจบม.4 แล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนสิเรียนตัดผมเรียนนั่นเรียนนี่ก็ได้พอได้อ่านออกเขียนเป็นพอได้ ไปไสก็พอได้มีความรู้หน่อยนึง
ได้มีอาชีพเนาะ
โดยได้มีอาชีพเป็นของตัวเอง
อ่ะมา งั้นวันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่นะ
โดย
พร้อมบอ
พร้อม
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับจอห์น
โดยสบายดี
สบายดี
โดย
ขอบคุณที่มารายการนะครับท่านผู้การครับ เขาเป็นเหมือนกับ มัคคุเทศก์เป็นไกด์แบบแนว adventure เขาจะพาคนไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นวิวทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เขามีหน้าที่ในการบันทึกภาพด้วยนะถูกไหม
โดยแมน
บันทึกภาพความประทับใจทีนี้พอพูดอย่างนี้ก็นึกไม่ออกว่าเขาทำอะไรบ้างเรามีภาพมาให้ชมครับจอห์นเดี๋ยวยืนข้างพี่โตเลยครับ จอห์นนี่เขาจะพาเราไปพบกับสวรรค์ทั้งที่เรายังอยู่บนโลกมนุษย์ครับไปชมว่างานของจอห์นเป็นอย่างไรครับ ที่นี่คือเมืองปากซองแขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เนี่ยครับที่ทำงานของ น้องจอห์นครับน้ำตกตาดฟาน นี่คือตาดฟานรีสอร์ทเนาะ
ตัดฟาง
อุปกรณ์นะครับ เป็นชุดเตรียมตัวของจอห์นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ safety ด้วยเนาะ
โดยแมน
มีนักท่องเที่ยวมาหนึ่งท่านครับ นี่คือจอห์นต้องสอนเขาก่อน
แมนก่อนสิลง
โอ้ยนี่แหละครับนี่แหละครับ
จ๋อ
คือผมว่าอารมณ์ขึ้นสวรรค์ก็คงจะวิวประมาณนี้ครับ
โอเคพร้อมบ่
พร้อม
หมวกใส่ไว้ทำไมอยากรู้
ป้องกันมวยหัวถึงสลิง
ไปแล้วครับ ท่านผู้การครับ
โอ้นี่
ลองนึกความรู้สึกของเราสิครับ ว้าวยาวเท่าไหร่ครับระยะทาง
432 เมตร
โอ้โห432 เมตรเกือบครึ่งกิโลครับ นี่ทีมงานครับ ป้าหนึ่งครับ ป้าหนึ่งมีความกังวลระดับหนึ่งครับร้องตลอดเวลาครับ
แววตา
และ สักครู่ครับ
ทำไมคนนี้ก็ดู
ผมอย่างนี้ฮะคือคนที่ไปเนี่ยมีหลายคนนะตาอุ้ยเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม
ค่ะ
ตาอุ้ยเนี่ยเขาใช้ทีมงานเนี่ยผ่านสลิงไปก่อน
เออ
zipline นะ
โดย
ผ่าน zipline ไปก่อนแล้วก็ดูว่าใครมีบุคลิกที่น่าสนใจเขาจะเลือกคนมาคนหรือสองคนนะครับเพื่อเข้าสู่เรื่องราวต่อไปไปชมกันต่อครับ
ปากติดหน้าติดเป็นอะไรอ่ะ แพ้อากาศหรือเปล่าครับ
ทำไมต้องเป็นผมนะครับ
1 2 3
คือเวลาร้องมันช่วยลดความรู้สึกในใจครับมันก็ต้องเปล่งเสียงออกมานะครับท่านผู้การครับ
ใช่ใช่ครับ
ทีมงานก็คัดสรรเพื่อนๆร่วมทีม2คนเพื่อไปทำภารกิจบางอย่างก็คือ จิบกาแฟกลางเวหา แล้วมอบหมายภารกิจให้จอน จอนจะต้องใช้ซิปไลน์เนี่ยผ่านหน้าทีมงานไปแล้วก็บันทึกภาพได้1ครั้งต้องได้ภาพที่สื่อถึงอารมณ์แห่งความสุข ในการไปลอยจิบกาแฟอยู่กลางเวหา ซึ่งตรงนี้ครับต้องทำหน้าที่ร่วมกัน
อ่า
ก็คือทีมงานต้องมีความสุขและจอนต้องบันทึกภาพไปได้ด้วยการถ่ายแชะเดียวนะแชะเดียว
โอ้
ต้องมีความสุขไปดูกันว่าพี่อุ้ยเขาเลือกทีมงานของเขาเขาส่งใครไปจิบกาแฟครับ
โอ้ยไม่ไหว
โอ้
ไม่ไหวอ่ะ
อื้อหือ
เนี่ยครับ
โอ้โห
โต๊ะที่ใช้ในการจิบกาแฟครับ
ประเดี๋ยวก่อน
โคตรเสียวครับผม
ฉันว่าแล้วว่าอุ้ยไม่ใช่คนดี
ดูถังจับคือผมเข้าใจน้องผมนะคือผมเข้าใจนะคืออย่างนี้คือเราก็แทนเป็นใจเรานะว่าถ้าเป็นเราถ้าเรากังวลเราก็จะแบบนี้ครับแต่ว่าเราตรวจสอบแล้วนะครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยโอ้โห
โอ้ ย
1,000% ปลอดภัยมากคือสลิงเนี่ยรับน้ำหนักได้เป็นพันกิโลไหม
4,000 กิโล
4,000 กิโลฮะซึ่งทีมงาน
4 ตัน
4 ตันนะทีมงานน้ำหนักรวมกัน100 กว่ากิโลมันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วครับรวมโต๊ะเก้าอี้เนี่ยแต่ว่ามันเป็นการเอาชนะจิตใจที่อาจจะกังวลซึ่งผมบอกก่อนนะว่า อันนี้กรรมการโทษผมไม่ได้นะผมก็ไม่รู้นะว่าทีมงานจะกังวลแล้วก็ถ้าจะโทษเนี่ยนี่ เนี่ยแกล้งน้องเนี่ยแกล้งน้องคนเนี้ยคือเขาบอกงี้เขาไม่ได้แกล้งหรอกเขาบอกว่า อยากให้คนนี้ทำงานยากเขาต้องไปช็อตเดียวแล้วทีมงานมีความสุขอ่ะก็ต้องเลือกทีมงานที่หน้าตาจะแบบ
ทุกข์หน่อย
จะกังวลหน่อยๆซึ่งก็ได้หนึ่งคนคือถังและอีกหนึ่งคนคือใครครับ
มาแล้วครับ
คือหนึ่งครับ
นี่นะ
หนึ่งปกติเขาก็เป็นขาลุยนะครับแต่ว่าพอเป็นความสูงก็เนี่ยจะมีความกังวล
อันนี้มันรับน้ำหนักได้กี่กิโลครับพี่
ตอนนี้สายมันล้างเอวผมไม่เป็นไรเนาะ โอ้ย มันต้องมาทำอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย พี่ปล่อยแล้ว
โอ้โห ไม่บอกเลย โอ้โห เดี๋ยวแล้วต้องขอดูดเสียงหน่อย ต้องขอดูดเสียงนิดนึง
โอ้ยวิวสวยมาก
ไม่กล้ามองข้างล่างแล้ว ผมฝากกล้องดูขาให้หน่อยนะครับ
คือ ตรงนี้ มันเหมือนอยู่บนก้อนเมฆอะครับ เราไม่เคยลอยตัวขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ครับ
แล้ว
อยู่เฉยๆกันนะครับ
แล้วนิ่งเหรอพี่ตอนนี้อยู่นิ่งอยู่
ตอนนี้อยู่
เขากำลังจะมาส่งกาแฟนะครับ
ต้องจะจิบกาแฟตรงนี้ครับจะต้องจิบกาแฟตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วครับพี่บุญ
เบาๆครับพี่
รับแก้วกาแฟนิดนึงครับ
เดี๋ยวนะครับ
รับแก้วกาแฟนิดนึง
คือต้องรับแก้วครับต้องรับแก้ว
แก้วกาแฟมาแล้วอู้ดูมือครับผม ดูมือ
มือสั่น
คือถังบอกผมว่าโต๊ะมันสั่นนิดๆนะครับโต๊ะมันสั่นนิดๆ
พี่มันสั่นจริง
เดี๋ยว ผมอธิบายให้น้องผมก่อนท่านผู้ชมครับถ้าได้เห็นภาพสั่นๆเนี่ยคือภาพสั่นนะครับมือน้องผมไม่ได้สั่น ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้อง เทกาแฟก่อนทำยังไงจะไม่ให้กาแฟหก แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำท่าจิบแล้วเดี๋ยวจอนจะต้อง zipline มาเร็วๆแล้วต้องบันทึกภาพความสุขให้ได้ด้วยแชะเดียวครับเดี๋ยวชมน้องผมเทกาแฟต่อนะครับ
แค่นี้นะแค่นี้ เดี๋ยวเราทบถือกันไม่ไหว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยว
โอ้มือ
โอ้เบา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 พี่เบาเบา
เบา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 หน่อย
คือตอนนี้ มันมีลมด้วยถูกไหมฮะ
จอนเริ่มออกมาได้
โอ้ยมันฮะ จับ แก้วไว้จับแก้วไว้จับไว้
อ๋อพี่อุ้ยเขาบอกให้จับแก้วให้จับแก้ว ให้จับแก้ว
เอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยครับมันครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมเชื่อว่าพอเลยวันนี้ไปทีมงานผมก็จะรู้สึกภูมิใจที่เขาไปอยู่ตรงนั้นได้ครับ ถ้าผมมีโอกาสผมอยากไปนะ
ต่อไปจะเป็นภารกิจนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานกินกาแฟกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา
เขาบอกมาว่าให้มีความสุข คือพี่อุ้ยย้ำว่ามีความสุขหน่อยมีความสุขหน่อย
ไม่ทราบว่าตอนนี้ทีมงาน พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วพี่บอกจอนรีบมาเลยผมอยากกลับไปแล้วหนาวมากเลยครับตอนนี้
ก็ทีมงานอยากให้ดื่มด่ำกับความสุขตรงนี้นานๆครับผมไม่ต้องรีบนะ
อุ้ยใจผมเต้นแรงมากเลยครับ
พี่อุ้ยก็ย้ำตลอดว่าให้มีความสุขให้มีความสุขครับ
ทีมงานกำลังบันทึกภาพด้วยโดรนนะครับตรงนั้นอยู่ฝั่งนี้ขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยแต่วิวมันสุดๆจริงๆอ่ะ
วิวหมื่นล้านน่ะ ไปแล้วครับ จอนไปแล้วนะครับจอนมีโอกาสครั้งเดียวนะครับแชะเดียวครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อมนะครับ
เอาละครับจอนมาแล้วครับ
ยิ้มสู้
ทีมงานพยายามจะยิ้มสู้นะครับ จอนได้แค่แชะเดียวนะครับ
แล้วทำท่าจิบแล้วทำท่าจิบยิ้มไว้
และจอนต้องถ่ายให้แชะนี้ครับหนึ่งแชะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทีมงานผมเริ่มควบคุมอารมณ์ได้ครับสนุกกับบรรยากาศข้างบนครับ และนี่คือภาพที่จอนบันทึกได้ครับภาพความสุข เหนือน้ำตกตาดฟานครับ
แล้ว นี่
โอ้โห
ดูจิตใจของจอนนี่ครับ
ยังมีเช็คภาพ
รอไปถึงก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเปิดดูนี่คือนั่งอยู่แล้วก็แบบเปิดดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือเขาชิลมากคือถ้าลูกค้าไปเล่นนะครับ zipline ผ่านไปครั้งหนึ่งเนี่ยอุปกรณ์ safety ครบครันเลยนะ
โดย
ค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาท
ถ้าเป็นโหนธรรมดากะสิคนหนึ่ง 1,000กับ20 บาท
1,020 บาท
โดยแมน
ถ้าเกิดโหนธรรมดานะถ้าเป็นจิบกาแฟ
โดย จิบกาแฟแมน1,870 บาทต่อคน
1,870 เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์มีโต๊ะมีการเสิร์ฟกาแฟด้วย
อืม
เข้าสู่โจทย์ต่อไปครับโจทย์ต่อไปเนี่ย จอนจะพาพวกเราไปที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้สถานที่อย่างเงี้ยในการดำรงชีวิต
อืม
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ